ครับสวัสดีทุกท่านที่มาเยี่ยมชมคลิปของช่องสอนonline นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูการฝึกปฏิบัติของนักศึกษาแผนกเครื่องยนต์กันนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นการฝึกปฏิบัตินะครับ การถอดประกอบชุดคลัตช์นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของในรายวิชาระบบส่งกำลังรถยนต์นะครับ ซึ่งตัวคลัตช์เนี่ยเวลาเราใช้งานไปนานๆเนาะ ตัวแผ่นคลัตช์เนี่ยมันก็จะหมดนะครับ เหมือนกับผ้าเบรกเลยนะครับ ถ้าคลัตช์หมดเนี่ยมันก็จะเข้าเกียร์ไม่ได้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ เป็นช่างเนี่ยนะครับ เราก็ต้องฝึกถอดปฏิบัตินะครับ ก่อนที่จะไปเจอของจริงนะ ตัวนี้เป็นชุดโครงงานนะครับ เพื่อให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัตินะครับ ชุดคลัตช์นี่ก็จะทำหน้าที่ตัดและต่อกำลังระหว่างเครื่องยนต์กับกระปุกเกียร์นะครับ หมายความว่าเวลาที่เราเหยียบคลัตช์ลงไปเนี่ย มันจะทำให้กระปุกเกียร์เนี่ยมันฟรีอ่าทำให้เราสามารถเข้าเกียร์ได้นะครับ แต่ถ้าแผ่นคลัตช์มันหมดเนี่ย เวลาเราเหยียบลงไปมันก็ มันเหมือนกับว่าทำมันจะทำให้กระปุกเกียร์มันไม่จากอะนะครับ คลัตช์ไม่จาก จะทำให้เกียร์มันไม่หยุด ก็เข้าเกียร์ไม่ได้ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ การฝึกตัวนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ในตัวหนึ่งนะของนักศึกษา นักศึกษาที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นนักศึกษาระดับปวชกำลังขึ้นปีสองนะ จากปีหนึ่งขึ้นปีสองนะครับ ซึ่งนักศึกษา วิชาแต่ละวิชาเนี่ยนะครับ กลุ่มนี้เพิ่งได้ลงครั้งแรกนะนะครับ ดังนั้นการทำเนี่ยอาจจะ ยังเหมือนกับว่ายังดูติดติดขัดขัดอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าการฝึก นะครับ คนเรามันก็เริ่มฝึกตั้งแต่แบบเนี้ยนะครับ ก่อนที่จะไปเจองานจริง แต่ถ้าเป็นถอดอยู่ตามที่เป็นของรถนี่จะต้องถอดเพลากลางออกก่อนนะครับ ถอดเพลากลางแล้วค่อยมาถอดชุดคลัตช์ เอ่อ ถอดชุดกระปุกเกียร์แบบนี้นะครับ ก็คลายน็อตรอบกระปุกเกียร์ออกนะครับ ตัวนี้ที่นักศึกษากำลังถอดจะเป็นกระบอกคลัตช์นะครับ กระบอกกระบอกคลัตช์ ก็คือเวลาที่เราเหยียบคลัตช์เนี่ยแม่ปั๊มคลัตช์ตัวบนจะส่งแรงดันน้ำมันลงมามาดันที่กระบอกคลัตช์ตัวนี้นะครับ เพื่อทำให้กระบอกคลัตช์เนี่ยไปดันก้ามปู ก้ามปูก็คือตัวที่มันโผล่ โผล่ปลายออกมาเห็นไหมบริเวณมือนักศึกษาครับตัวเนี้ย ซึ่งมันจะไปดันทำให้ไปไปกดชุดกดคลัตช์อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นการฝึกปฏิบัตินะครับ เวลาลงปฏิบัตินี่ก็แล้วแต่นะครับ บางบาง กลุ่มก็งานบางงานนี่ก็อาจจะแบ่งกลุ่มละสองคนหรือสามคน ตัวนี้ผมแบ่งให้กลุ่มละสามคน นะครับ เพื่อช่วยกันทำงาน นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ถอดชุดกระบอกคลัตช์นะครับ ถ้าเกี่ยวกับคลัตช์นี่ก็จะมีชุดแผ่นคลัตช์นะครับ ชุดการถอดประกอบชุดแผ่นคลัตช์ การไล่ลมคลัตช์ การซ่อมบำรุงเกี่ยวกับพวกแม่ปั๊มคลัตช์อะไรพวกนี้นะครับ ชุดกระบอกคลัตช์ นะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะเกี่ยวกับคลัตช์เนี่ยนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นงานหนึ่งนะครับ งานหนึ่ง ก็เป็นการฝึกการใช้เครื่องมือการ ถอดประกอบนะครับ การทำงานเป็นกลุ่มนะครับนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้าเราทำงานเป็นกลุ่มแล้วทำงานได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลออกมามันก็จะดี ตัวนี้เป็นก้ามปูกดคลัตช์นะครับเนี่ยตัวที่เขาถอดเอาชุดกระบอกคลัตช์ที่มันดันออกไป โอเคต่อไปมาดูนักศึกษายกกระปุกเกียร์ออกนะครับซึ่งค่อยจะไปเจอชุดชุดแผ่นคลัตช์หรือชุดกดคลัตช์อยู่ข้างในอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากคลายน็อตออกเรียบร้อยนะครับก็ทำการยกกระปุกเกียร์ออกเลย ซึ่งกระปุกเกียร์เนี่ยเดือยของมันมันจะไปสวมอยู่ที่แผ่นคลัตช์นะครับ แล้วก็ตัวกระปุกเกียร์เนี่ยก็จะมีลูกปืนกดคลัตช์แล้วก็ก้ามปูกดคลัตช์ออกไปด้วยนะเนี่ยต้องระวังเวลามันออกไประวังมันตกนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกปืนกดคลัตช์นะครับแล้วก็ก้ามปู โอเค นะครับ หลังจากถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับนักศึกษาก็จะต้องมา อธิบายชิ้นส่วนนะครับหน้าที่หลักการทำงานของแต่ละตัวนะนะครับ ก็คือถ้าเรียนในหน่วยนี้ก็คือจะต้องรู้จักชิ้นส่วนรู้จักหน้าที่หลักการทำงานนะครับทั้งหมดเลย นะอันนี้ก็แต่ว่าก่อนที่จะทำตรงนั้นครูผู้สอนก็จะทำการอธิบายก่อนนะครับ โอเค ต่อไปขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการถอดชุดแผ่นคลัตช์นะครับซึ่งก็จะมีตัวชุดกดคลัตช์เนี่ยครอบอยู่ นะครับ หลังจากถอดชุดกดคลัตช์ตัวนี้ออกเสร็จก็จะเจอแผ่นคลัตช์ที่อยู่ข้างในนะครับ จะเห็นว่าก่อนที่จะเปลี่ยน แผ่นคลัตช์ได้นี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะนะครับ ก็จะถอดเพลากลางเสร็จนะครับเพลากลางเสร็จมาที่กระปุกเกียร์ ถอดยากสุดคือกระปุกเกียร์ครับเพราะว่าเวลาเราถอดที่รถจริงๆเนี่ยนะครับเราจะต้องเอาคันเข้าเกียร์ที่อยู่ที่มันโผล่ขึ้นไปตรงห้องผู้โดยสารออกด้วยนะครับไม่งั้นเราจะยกเกียร์ไม่ได้นะครับจากนั้นก็มาคลายน็อตรอบอะ เวลาทำอยู่รถของของจริงที่มาจอดอยู่เนี่ยมันไม่ได้ถอดง่ายแบบนี้นะครับ มันจะต้องมุดไปใต้ท้องรถนะครับค่อยๆใช้ พวกเครื่องมือนะครับข้อต่ออ่อนอะไรเข้าไปขันนะครับแต่ละตัว อ่าแต่ตัวเนี้ย มันเป็นชุดฝึกเนาะนะครับดังนั้นจะเห็นว่าเออมันจะง่ายกว่านะครับ โอเคตอนนี้ก็รอนักศึกษาถอดชุดกดคลัตช์ออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาแผ่นคลัตช์กันว่า ตัวแผ่นคลัตช์หน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเคตอนนี้ก็คลายน็อตหมดแล้วนะครับ เวลาถอดอ่ายกชุดกดคลัตช์ออกมาระวังแผ่นคลัตช์ตกนะครับเนี่ย อ่าทีนี้เรามาดูชิ้นส่วนครับตัวนี้ก้ามปูกดคลัตช์นะครับลูกปืนกดคลัตช์ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดกดคลัตช์เนี่ยครับแล้วก็ตัวนี้เป็นแผ่นคลัตช์ แผ่นคลัตช์นี่ก็ทำมาจากใยหินนะครับอัดด้วยกาวพิเศษนะ นะครับที่เราเห็นตัวนี้ จะเห็นว่าแผ่นคลัตช์ทำไมถึงมีร่องก็คือร่องเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการระบายความร้อนนั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาใส่นี่เราจะต้องทำการตั้งศูนย์นะครับไม่งั้นเวลาใส่เกียร์จะเข้าไปจะไม่ตรงนะ ก็คือตัวเนี้ยเด็กจะได้ฝึกการใช้เหล็กนำศูนย์นะครับ อ่าที่เป็นเหล็กแท่งกลมๆอ่ะที่เสียบเข้าไปก่อน ซึ่งเหล็กตัวนี้มันจะไปเสียบอยู่ลูกปืนที่อยู่ตรงล้อเชือกแรงนะครับ อ่าจากนั้นก็นำแผ่นคลัตช์ แล้วก็ชุดกดคลัตช์ใส่เข้าไป นะครับ จากนั้นก็ใช้ตัวนำศูนย์เนี่ยตั้งให้ตรง อ่าก็เป็นการฝึกใช้เครื่องมือพิเศษด้วยนะครับ จากนั้นก็ขันน็อตอัดให้แน่นนะครับอันนี้ก็เป็นการใส่นะ นะครับ ก็ถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยก็คือสั่งชุดใหม่มานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปก็คือ อ่าถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำความสะอาดตรงหน้าสัมผัสล้อช่วยแรงให้ดีหน่อยนะครับจากนั้นก็ประกอบตัวใหม่เข้าไป เวลาเปลี่ยนชุดคลัตช์เนี่ยบางคนก็อาจจะเปลี่ยนแค่แผ่นคลัตช์นะครับ หรือถ้าใครมีตังค์เยอะหน่อยนะครับเวลาเปลี่ยนเขาก็จะเปลี่ยนยกชุดนะ ยกชุดมีอะไรบ้างก็จะมีตั้งแต่ ตัวแผ่นคลัตช์นะครับแล้วก็ชุดกดคลัตช์แล้วก็ตัวลูกปืนกดคลัตช์ด้วยนะครับสามตัวด้วยกัน นะ เปลี่ยนชุดหนึ่งก็งบประมาณก็ถ้าเป็นอะไรเนาะตีไปประมาณสัก สามสี่ พัน นะครับส่วนค่าแรงก็ต่างหากนะอันนี้ นะครับ ค่าแรงก็น่าจะพันถึงสองพันนะนะครับหรือบางร้านก็อาจจะเยอะกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ร้านด้วยนะครับ อ่าเพราะว่าถ้าได้ยกกระปุกเกียร์ลงเนี่ยถือว่าเป็นงานหนักอยู่นะ นะครับ โอเคตอนนี้นักศึกษาก็เริ่มประกอบแล้วนะครับ เรียนช่างนี่จบไปไม่ตกงานครับรับรองเลยนะ อ่าโดยเฉพาะในช่วงนี้เนาะโควิดเนี่ยนะครับถ้าเรามี ทุนหน่อยก็อาจจะเปิดอู่เป็นของตัวเองเล็กๆก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้รถในปัจจุบันเนี่ยมันเยอะนะนะครับจบช่างยนต์ไปเนี่ยนะครับ ยังไงก็คนที่ทำเองไม่ได้เขาก็ต้องมาซ่อมครับ อ่าโอเคตอนนี้ก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยต้องเช็คน็อตนะครับว่าแน่นไหมนะนะครับไม่ใช่ลูกค้า หรือเจ้าของรถขับไปแล้ว คลัตช์หลุดมันไม่ใช่นะ โอเคหลังจากใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ยกกระปุกเกียร์ขึ้นมาใส่ นะครับ ทีนี้เวลาใส่เนี่ยนะครับจะเห็นว่าตอนเราถอดมันจะมีลูกปืนกดคลัตช์กับก้ามปูใช่ไหม เนี่ยครับตอนนี้เราก็ต้องประกอบใส่ก่อนนะครับค่อยยกใส่ นะครับนี่คือลักษณะการใส่นะ ก็เอาก้ามปูใส่ที่ลูกปืนก่อน ลูกปืนต้องหันหน้าออกมานะครับ เวลาเราเหยียบคลัตช์เนี่ยมันก็จะมาดันมากดที่ชุดกดคลัตช์ โอเค ตอนนี้ก็ แนะนำไปด้วยนะครับ ในตอนที่นักศึกษาถอดเนี่ย ตัวนี้ที่ที่ท่านเห็นเสียงเนี่ย เสียงอันนี้ผมมาพากทับนะครับ อ่า ส่วนเสียงจริงๆเนี่ยก็แนะนำไปด้วยนะครับ ที่ก็ถ่ายไปเฉย โอเค หลังจากใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้แล้วก็ยกกระปุกเกียร์ใส่เข้าไป อ่า ถ้าทำที่รถจริงๆเนี่ย ก็อาจจะยากกว่านี้นะนะครับ จะอาจจะยากกว่านี้เยอะเลยล่ะนะครับ อ่า แต่ตอนนี้ก็พยายามให้เด็กฝึกนะครับ ฝึก ฝึกการถอดประกอบ อ่า ก็ดูมันจะมีล็อกของมันนะครับ เกียร์เนี่ยนะครับ ถ้าเราตั้งศูนย์แผ่นคลัตช์ได้เนี่ย ก็คือเรายกเข้าไปปุ๊บ มันก็สวมเข้ากับเลยนะครับ ง่ายๆ อ่า แต่ถ้าไม่มีตัวตั้งศูนย์นี่จะยากนะ อ่า ตัวนี้มันติดตรงนี้ โอเค แล้วก็เวลาทำนี่ต้องระวังมือนะ ถ้าจะให้ดีนี่หาถุงมือมาใส่จะดีนะครับ อ่า ถ้าใส่วางตรงล็อกมันก็เข้าง่ายๆแบบนี้ครับ สวมเข้าไปเลยเห็นไหม ตอนนี้ก็เสร็จละ นะ จากนั้นก็ขันน็อตอัดให้แน่นนะครับ ทุกตัว แล้วก็ใส่อุปกรณ์อื่นๆคืนเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระบอกคลัตช์ นะครับ หรือตัวไดสตาร์ทที่อยู่ด้านข้างนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ปล่อยให้นักศึกษาเขาทำการประกอบไป ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ในช่องสอนonline มีเยอะนะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่นำมาให้ท่านได้เยี่ยมชมกัน น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักศึกษาช่างแหละนะครับ ที่จะ ตัดสินใจจะกับการเรียนช่างเนาะ นะครับ บางท่านถามว่าถ้าเรียนช่างกับเรียนสายตรงอันไหนดีกว่ากัน นะครับ มัน มันคนละอย่างนะ ถ้าเรียนช่างเนี่ยก็คือจบไปท่านมีความรู้ประกอบอาชีพในตัวเลยนะครับ แต่ถามว่าถ้าเป็นสายตรงล่ะ ถ้าเป็นสายตรงก็จะเป็นพวก สายวิทย์คณิตอังกฤษ หรือเวลาเราจบไปเราอาจจะไปพวก อ่า เรียนพวกรัฐศาสตร์ นิติศาสตร์ หรืออาจจะไป แนวงานปกครองอะไรพวกเนี้ยนะครับ หรือพยาบาลพวกหมอพวกเนี้ย อันนี้มันก็เหมือนกันนะครับ ต่างกันที่ว่าจบไปแล้วงานมันจะต่างกันเท่านั้นเองนะครับ แต่ความรู้ มันก็ตรงกับสายงานที่เราเรียนแหละนะครับ ชอบอันไหนก็เรียนอันนั้น อันนี้ขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจ นะครับ อันนี้แต่ว่าที่ท่านเห็นเนี่ยก็เป็นนักศึกษาช่างเนาะนะครับ ที่ถ่ายให้มาดูกันนะครับ โอเคครับ ก็ เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ อยากติชม อยากให้คำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นการฝึกปฏิบัตินะ มันอาจจะไม่เนียบเหมือนกับที่ช่างเขาทำจริงๆนะ อันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ